เวลาที่เรา เรียนรู้เนี่ยว่าให้กตัญญูกับ พ่อแม่ ให้กตัญญูกับพ่อแม่
ค่ะ
นะคะแล้วก็พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ที่บ้าน
อ่ะ
แต่ แต่ละบ้านพ่อแม่ไม่ได้เป็นอรหันต์ให้เราทุกคน
<laughs>
ทีนี้เราจะทำยังไงถ้าเราเข้าใกล้แล้วเราร้อน เราเป็นทุกข์เราหม่นหมอง
เรา คือพ่อแม่เนี่ยความเป็นพ่อเป็นแม่ ท่านมีอุปการะคุณต่อเราอยู่แล้วแหละ แต่ในความเป็นพ่อเป็นแม่ท่านก็มีกิเลสเหมือนกัน ถ้าจะเปรียบเทียบจริงๆ ตามตำราเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้เปรียบเป็นอรหันต์นะเปรียบเป็นพรหม มีเมตตามุทิตาแก่ลูก
อ๋อ ไม่อุเบก
แต่ก็เลี้ยงลูกเพราะลูกต้องก็ต้องเลี้ยงเรา <laughs> เมื่อใดที่ลูกไม่ทำตามใจเรา เราก็ไม่รักลูกเหมือนกัน เพราะมันเอากิเลสหล่อเลี้ยงกัน แต่เนื้อแท้จริงๆทีเนี้ยในความเป็นเราเนี่ย เรามีชีวิตขึ้นมาได้เพราะความเป็นพ่อเป็นแม่เพราะพ่อแม่ ยกไว้เลย เราเราแก้ไขไม่ได้ สิ่งเดียวที่เราทำได้ คือยอมรับ อย่างน้อยๆอ่ะพ่อแม่ที่ไม่มีทานสอนให้รู้จักทานไม่มีศีลสอนให้รู้จักมีศีล ไม่ภาวนาสอนให้รู้จักภาวนาแต่เราจะสอนท่านได้ เราต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน เมื่อใดที่เราอยากแก้ไขอะไรสักอย่างหรือแก้ไขใครสักคน ให้เริ่มต้นที่เรา เริ่มต้นที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเรา ในเมื่อเราเปลี่ยนท่านไม่ได้เรายอมรับสิ่งที่ท่านเป็นได้ไหม เพราะเมื่อใดที่เราเปลี่ยนจิตใจเราเปลี่ยนเจตนาเราเปลี่ยนจริงๆมันจะค่อยๆซึมซับ เนี่ยธรรมชาติของจิต แต่เมื่อใดที่เราตั้ง ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตัวเราเองนี่แหละจะสร้างกำแพงขึ้นมาทีนี้ ต่อให้ท่านเป็นยังไงนะในความเป็นลูกไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์เลยไม่มีสิทธิ์แตะต้อง เหมือนครูบาอาจารย์เนี่ยในความเป็นลูกศิษย์เราไม่มีสิทธิ์ที่จะแตะต้องเลยนะ มันเป็นความกตัญญูขั้นพื้นฐานเลย เราจะบอกว่าเรามีธรรมไม่ได้หรอกถ้าเรื่องแค่เนี้ยเราไม่เข้าใจ เพราะมันเป็นมันเป็นพื้นฐานมันเป็นฐานของจิตตัวหนึ่งที่จะเจริญขึ้น ความกตัญญูจริงๆเนี่ยเรามันมันจะรู้ว่าอะไรควรทำอะไรควรละอะไรควรเจริญ บุคคลไหนควรแตะต้องบุคคลไหนควรละออก มันจะสำนึกอยู่ตลอดเวลา มันจะช่วยเท่าที่มันเกื้อกูลได้ ในเมื่อมันประคับประคองไม่ได้มันจะถอยออกคือมันจะยอมรับและแก้ไขตัวเองก่อน มันจะสังเกตว่าอะไรที่ทำให้มันทุกข์น้อยลงอะไรที่ทำให้มันทุกข์มากขึ้น พี่เชื่อไหมจริงๆอ่ะ คนทั้งโลกเป็นแค่เหตุ เป็นแค่องค์ประกอบแต่เหตุจริงๆเนี่ยคือเรา คือตัวเราเอง แต่เราไม่เคยทวนกลับเห็น เราจะไปโฟกัสแค่ข้างนอก เราจะไปโฟกัสว่าความทุกข์เกิดจากคนอื่นสร้างให้ แต่จริงๆเรานี่แหละ ออกไปเอาอารมณ์นั้นเข้ามาเอง ถ้าสติเราตั้งมั่นเราฝึกตัวเองมากพอเราจะเห็นการทำงาน เราจะเห็นการเชื่อมต่อของมันตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดที่เรา และมันจะดับมันก็ต้องดับลงที่เรา เนื้อแท้จริงๆไม่มีใครทำร้ายเราได้หรอกไม่มีใครทำลายเราได้ด้วย นอกจากความคิดของเราเอง ความเห็นของเราเองนี่แหละ ที่มันทำลายเราอยู่ทุกขณะ เรานี่แหละทำร้ายตัวเองด้วยเนื้อมือของเราเอง เราไม่เคยเห็นนะว่าเวลาความบีบคั้นภายในเนี่ย มันเป็นยังไงเพราะเราไม่เคยหยุดดู ธรรมชาติมันพุ่งอยู่ตลอดเวลา มันทำไปตามความอยาก อยากขึ้นมาต้องได้ อยากให้เขาเชื่ออยากให้เขาเป็นไปตามที่เราตั้ง แต่กลับกันเรายอมรับกับอาการ ที่เขาไม่ได้ดังใจเราได้ไหม เพราะในโลกนี้ไม่มีอะไรได้ดังใจเราหรอกแม้แต่ตัวเราเอง สุดท้ายแม้แต่ความเกิดแก่เจ็บตาย ความแก่มาถึงความเจ็บมาถึงความตายมาถึง เรายอมรับได้ไหม มันจะย่นย่อเข้ามาภายใน มันจะเลิกโฟกัสข้างนอก ข้างนอกมันจะเอาแค่พออาศัยเกื้อกูลกัน แต่เหตุจริงๆของความทุกข์จริงๆคือภายในต่างหาก ความเข้าใจตัวเนี้ย มันจะทำให้เราทุกข์น้อยลง เพราะเราจะเห็นตามจริง ศาสนาพุทธจริงๆเป็นเรื่องของปัญญาเป็นเรื่องของใจ ไม่มีอิทธิปาฏิหาริย์ใดๆทั้งสิ้น ถ้าจะพูดถึงความอัศจรรย์จริงๆก็คือใจนี่แหละอยู่กับทุกข์แต่ไม่ทุกข์นี่แหละเนี่ยเนี่ยแต่มันอยู่ที่เราฝึก เราต้องฝึกมันขึ้นมา ตอนนี้มันชินในการไหลชินในการหาเหตุชินในการออกไปมุ่งมองคนอื่น มันไม่เคยชินในการทวนกลับไม่เคยชินอยู่กับการรู้ตัวเอง ไม่เคยรู้เลยนะว่าเวลาทุกข์เนี่ยลมหายใจเป็นยังไงไม่เคยรู้จักเลย ไม่เคยรู้จักเลยว่าเวลามีความสุขลมหายใจมีลักษณะยังไง เวลามีความกังวลเวลามีความโกรธเกิดขึ้น ร่างกายมันหายใจยังไงมันทำงานยังไง เราไม่เคยเรียนรู้ตรงนี้เลย หลายๆคนปฏิบัติไม่ได้เพื่อพ้นทุกข์นะ แค่ไม่อยากทุกข์ แค่ไม่อยากทุกข์มันเลยออกจากทุกข์ไม่ได้ เพราะทางเดียวที่เราจะพ้นออกจากทุกข์เราต้องเรียนตรงๆที่ตัวทุกข์นั่นแหละ ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ พอมันรู้ชัดในทุกข์ จิตมันรู้แจ้งในทุกข์ รู้เหตุของทุกข์ รู้ใช้คำว่ามันมันไม่ใช้คำว่าวางด้วยซ้ำนะ เพราะมันไม่เอาแต่ตอนนี้ที่เรายังทุกข์อยู่เนี่ย เพราะเราไม่เห็นโทษของทุกข์ไม่เห็นเหตุ ไม่เห็นเหตุ มีงูตัวหนึ่งวางอยู่ตรงเนี้ย เลื้อยอยู่ตรงเนี้ยพี่กล้าจับไหม งูเห่ากล้าจับไหมไม่กล้าหรอกเพราะเรารู้แจ้ง ว่ามันจะฉก มันจะกัดเราให้ตายได้เนี่ยนี่คือรู้แจ้ง แต่เมื่อใดที่เรารู้แจ้งในอารมณ์ ว่าตัวตัวอารมณ์นี้แหละคือทุกข์ จิตที่เขาไปร่วมปรุงแต่งกับอารมณ์นี้แหละคือทุกข์ ไม่ต้องใช้คำว่าวางด้วยซ้ำนะเพราะมันเห็นแจ้งมันไม่เข้าไปหรอก มันอยู่ที่เราฝึกตอนนี้ที่เรายังทุกข์อยู่เนี่ย เพราะเราเป็นเจ้าของอารมณ์ เพราะเราคิดว่าเราทุกข์จริงๆเราสุขจริงๆเรามีจริงๆมันเลยมีเราอ่ะ การปฏิบัติเลยต้องทวนกล่าวว่ามันมีเราอยู่ตรงไหนตรงไหนที่มันเป็นเราอ่ะ ความเป็นเรามันตั้งอยู่ตรงไหน คิดเอาก็ไม่ได้อีกทีนี้ เลยต้องอาศัยสติ อาศัยสมาธิอาศัยปัญญา มันเป็นชื่อนะแต่จริงๆมันคืออาการเมื่อใดที่เราอยู่กับอารมณ์ นี่แหละคือสติ นี่แหละคือสมาธิ เมื่อใดที่มีอารมณ์เกิดขึ้นแล้วไม่เข้าไปในกระแสอารมณ์ควบคุมตัวเองได้นั่นแหละคือปัญญา สร้างเหตุตัวนี้ให้มากพอทีนี้ ความจริงก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเรานี่แหละ แต่ตอนนี้ที่เราเข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึงเนี่ย เพราะความคิดนี่แหละมันบังอยู่ กำลังของสติมันไม่มากพอที่จะแทงตลอด มันไม่มีเหตุอื่นนะ มีทางเดียว ละในสิ่งที่ควรละทำในสิ่งที่ควรทำเจริญในสิ่งที่ควรเจริญ เราจะไม่ตกนรกทั้งทั้งที่เป็น มันอยู่ที่เราเป็นผู้สร้างเหตุ เราเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเอง เราสร้างทุกข์ขึ้นมาขังตัวเอง เราจะพ้นออกจากทุกข์เราก็ต้องก้าวข้ามมันด้วยตัวเราเอง มันหยิบยื่นให้กันไม่ได้เหมือนวัตถุ เหมือนเรากินข้าวเนี่ย ต่อให้เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เขาตักข้าวใส่ปากให้เรา เราก็ต้องเคี้ยวต้องกลืนเองอยู่ดี การปฏิบัติเหมือนกัน มันต้องกระทำมันต้องฝึกฝืนตัวเองขึ้นมา ผลมันถึงจะเกิดขึ้น แต่ทุกวันนี้ที่ปฏิบัติแล้วผลไม่เกิด เพราะเราเป็นนักคิด เราเป็นนักฟัง เราเป็นนักอ่าน เรายังไม่ทวนกลับเรายังไม่ปฏิบัติ วกมาที่เหตุเมื่อใดที่เราอยากได้ผลจงกลับมามองที่เหตุเราสร้างเหตุมากพอหรือยัง เมื่อใดที่เหตุมันเกิดขึ้นเราสร้างเหตุมันมากพอความเพียรเราต่อเนื่อง ผลมันก็เกิดขึ้น มันมีแค่เนี้ย